วันนี้ผมจะมาเบิ้ลกระสอบ หนึ่งร้อยที เรียกไม่เรียกว่าเบิ้ลสิเตะ
เตะโชว์
เพราะว่าเบิ้ลเบิ้ลไม่ได้ไม่มีคนจับให้ เตะโชว์ร้อยที
เตะโชว์ใครอ่ะ
โจนี่แหละคนที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่แหละเนี่ย
<laughs> โจทำไมเล่า
เห็นชอบ ชอบแบบ บอกผมไม่ฟิตไง
เออ
ก็ต้องแบบ
ร้อยที
คือช่วงฮะร้อยทีเพราะช่วงนี้จะออกกำลังกายบ่อยขึ้น
ร้อยทีเหรอ อือหือ
มันแบบว่า
แค่ร้อยทีกระจอกคุณผู้ชมผมเป็นพันผมยังไม่พูดเลย
มี ยี่สิบวันนั่น
เอาลุยเลยงั้นนะไม่ต้องพูดมาก
ยี่สิบวันนั่นหอบ
<laughs>
มา
เอา
ร้อยนะ
ร้อย
อืม หนึ่ง
เอออือหือ อือหือ
สอง โอ้กระสอบมันเด้ง
อือหือ
สาม สี่
โอ้ แม่
อุ้ยอุ้ย
เอาแรงมาจากไหนวะเนี่ย
ห้า หก
เดี๋ยวก็หอบคุณผู้ชมไม่เกินสิบ
เจ็ด
อืม ไม่เกินสิบหรอก
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ไม่เกินยี่สิบหอบ
สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
มาเว้ยมาเว้ย
สิบแปด
เออไม่เกินยี่สิบ
สิบเก้า ยี่สิบ
ชักหอบชักหอบ <laughs>
ยี่สิบเอ็ดนับให้หน่อยได้ไหม
นับเลย
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
เริ่มแล้วคุณผู้ชมเริ่มหอบแล้ว
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เฮ้ยเฮ้ย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง
อือหือ
สามสาม
อือหือ
สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง เปลี่ยนข้างเตะได้ไหม
ได้แล้วแต่เลย
สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าห้าสิบ
โอ้
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
กำลังครึ่งไอ้กำลังครึ่งทาง เอาละเหนื่อยละ
เวลี่กูดนะ ถ้าแบบว่า จับให้อ่ะมันจะเตะง่ายกว่า
เฮ้ย เลยสิบวิไม่ได้นะ
ฮะ
จะเลยสิบวินะ
เฮ้ยผมบอกว่าจะมาเตะร้อยที
ร้อยทีโดยไม่พักเลยสิบวิ
ไม่ผมไม่ได้พูด
เออเอา ร้อยทีเองเนี่ย พี่เบิ้ลบ๊บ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 แป๊บเดียวอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะ
โอ้วันนั้นยี่สิบแน่นอนไอ้แปะ ห้าเอ็ด ห้าสอง
อือหือ เอาจริงอ่ะอือหือ
ห้าสาม ห้าสี่
กางเกงก็มัดมัดไว้ข้างหลังด้วยนะคุณผู้ชม
ห้าห้า
กางเกงมัดไว้หนึ่ง
ห้าหก ห้าเจ็ด
อืม
ห้าแปด ห้าเก้า
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
หกสิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหนื่อย เหนื่อย หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเหนื่อย เฮ้ย
หายใจทางเหงือกละ
ยังไหวยังไหว
ไหวปะ
หกหก หกเจ็ด
อืม
หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม
โรงเรียนเขามีอะไรนนท์
แข่งบอล
ฟุตซอล
ใช่ฟุตซอล
แข่งฟุตซอล มีหลายทีมนะพี่เห็นไปเมื่อกี้ เฮ้ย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 ไม่ใช่ว่าหมอบเลยนะเว้ย
แดดมันร้อนธรรมดามันเหนื่อย
อย่าบอกนั้นร้อยทีไม่ถึงหมอบอยู่นี่อีก โอ้ย น่าจะไม่ไหวแล้วดูแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดสี่
เฮ้ย
เจ็ดห้า
ดึงแรงหางอึ่งที่เก็บเอาไว้ออกมาในเฮือกสุดท้าย
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด
เอ๊ะกระสอบมัน
เจ็ดแปด
กระสอบมันเสียงเบาลงเบาลงแล้วนะ
เจ็ดเก้า
อืม
แปดสิบ แปดเอ็ด
อือหือ อีกยี่สิบเท่านั้น
แปดสอง
อีกยี่สิบเท่านั้น
แปดสาม
อีกยี่สิบเท่านั้น
แปดสี่
อึ๊บ กล้ามหน้าท้องเริ่มขึ้นแล้ว
แปดห้า
ไขมันละลาย ไขมันเริ่มละลายแล้ว
มันกระจาย
มันกระจายแล้วเนี่ยเตะร้อนๆแบบเนี้ยมัน มันแตกตัวดี
แปดหก
ผมก็เตะประมาณเที่ยงอ่ะคุณผู้ชม
แปดเจ็ดแปดแปด
ผมก็เล่นแบบ
พี่โมไม่เคยเตะเลย
ฮะ
ไม่เคยเตะเลย
ว่าไปเรื่อยพี่เตะจุดเที่ยงอยู่
แปดเก้า
ตัวเองไม่มาตอนเที่ยงอะ
เก้าสิบ
พี่เตะจนแบบ กระสอบแทบขาดแล้วนะ
นอนขนงักๆเลยท่านปั๊ม อีกสิบทีสุดท้าย โอ้โห ถือว่าไม่เหนื่อยมากนะแต่มันปวดขา
เป็นไง เหรอ
ไม่ได้เตะนานไง
หน้าหน้าท้องขึ้นยังหน้าท้องขึ้นยังดูดิ อือ
มันแทบ
มันแผบไขมัน วันหลังมาเข่าร้อยที
เก้าเอ็ด เก้าสอง
เน้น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 
เก้าสาม
อืม
เก้าสี่
เออมันต้องอย่างนี้เสียงดังฟังชัด
เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
อืม
หนึ่งร้อย yes โหเป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
ร้อยที ร้อยทีไม่ถึงสิบนาทีโอเคอยู่ นนเป็นไรไม่รู้ลูก นนนนนี่ไปดูดิ
เราไม่นับให้ด้วยนะ
อืมไปดูดิ
แต่กล้องไม่นับให้ด้วยให้นับเอง
นนเป็นไรไม่รู้ไปดูดิ
หืม
โอเคครับวันนี้ ผ่านผ่านผ่านยอม
ผ่านใช่ไหม
ยอมรับยอมรับ
นี่ขนาดยังไม่เต็มร้อยนะนี่ประมาณ สภาพร่างกายตอนนี้ประมาณ
อย่าโม้อย่าโม้อย่าโม้เอาไปละไปละไปละอย่าโม้อย่าโม้อย่าโม้
สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง จริงๆ